แล้วไฟบ้านเขาดับ
เออแล้วก็บ่ฮู้ดับอย่างแม่ยายก็ไปอาบน้ำมาบ้านมาเลยอย่างมาบ่เปิดเปิดเปิดไฟใจ ทีนี้เหมือนจะลำมันยังก็ว่าเขาสิเปิดวันบ้านนี่เขาเปิดค่ำ มืดแม่ยายก็ไปเปิดบ่ออกนี่นะ
อืม
มันก็อยู่เนี่ย
น่ะ
ก็เลย
อืม
ก็ว่า อันก็ลองมันไงกันน่ะมันเป็นหยังอีกก็ เขาก็บ่ฮู้อะเนาะเดี๋ยวอันมาเปิดประตัดพูดแล้ว มันไปญาติแต่ไฟพูดแล้ว
อืม
ก็นี่มันก็ว่าเฮ้ยกันอ้าวอย่างห้าพ่อมันเด้งมันดาวอย่างงงกะ มันก็ว่ามาจอยไฟนี่มันก็ว่าบ่มี เป็นเจ้าสาย สายบ่ดี เอาจ้างมาให้น้องสองพันน้องอย่าไปซื้อสายมาใส่ฮื้อ มันว่าที่นี่
แม่บอกเปิดประตู
เออนี่แม่ปิดมาเดียวเนี่ย
อยู่คนเดียว
มันว่าเดี๋ยวเฮาซื้อ
เนี่ยเตะของคนออกหมด
มัน ใส่นี่อันนี้บ่ดีมันว่านะ
แม่บอกกับนั้นว่าบดีจะไปยังไงไอ้หมอนี่คนนอนคนรับเลยเออ
เข้าบ่ ดอก เปิ้งอะ
เข้าอยู่
ตังค์สองพันยายบอกฮือก็เลยไปหาอาบ้านนอกปุ่น
เป็นชีมัน
เออมันจะเป็นชี
เนี่ยนะ
นั่นน่ะก่อนหน้านั่นเอาตังค์ไปสองพันอยู่หมื่นได้คืน
หม้อไฟกันทีดีสายบ่ดี
ต้องเอามาหัน
จะต้องเปลี่ยนหมดเอี่ยมันว่า
เออต้องเปลี่ยนหมด
เสียงไปเด้อ
จ้างมาสองพัน
สองพันนั่นน่ะอย่ามาเอา
แล้วก็มันแจ้งมามันมาถามเห็นว่ามีจังหันตึงมันไงก็ว่ามันมีสักบาทอ่ะอีกก็ มันก็มีไปหาพันนี่นะ
เดี๋ยวห้าพันมาเพ่เด้ออีเนี่ย นั่นน่ะ ผมบอก ที่ อืมตามรักมันจะมีตัวนี้แหม มันเอาขวางในนี่ แกะน็อตออกหมดเลยเจ้า เราทำให้ไฟบดติดอีเนี่ย แล้วกำนี่ก็เข้าไปอยู่ในบ้านยายจะได้บ่เปิดฟืนเปิดไฟของนี่พอมันไปว่าจะอี ยายกระตกสะกึด ไปเปิด ดับหมด
อ๋ออันแผงอัน
แผงอันบนนะล้านลอกอะแผงอันบนที่ว่าหมายเลขนั่นแหละที่เป็น
หาย นี่กะ
บะหมี่เจ้า
แบบนี้หาย
ปีปีสิบ พอตีมันเอาฝานี่มันเอาขวา เออดีจังเนาะ
ปรูยายนอนรับเลยนอนมารับคือหนุ่มเนี่ย
สี่พันห้า
สี่พันห้า
ก็ดอก
ตำรวจเห็นต้องโอ้
ต้องเติมในสถานการณ์ที่นี่
เอาไว้ เฮียบุญยังบอกว่า เอ๊ะทำไมไฟบ้านดับไฟบ้านดับมันจะต้องมี
จะไฟดับก่อน
ดับกะเจ้าแต่นี่แน่ที่คิดว่าไฟฟ้ามันดับปกติเขาก็เลยบ่บ่ได้บอกให้มัน มาแปลง กับนี่ก็เอ๊ะมันคิดสังเกตกันแล้วว่า เออมันเจ็บพอรถไฟฟ้าเนี่ยตั้งไหนก็บ่มีเนี่ย ก็เลยไปถาม ถามบ้านข้างๆเนี่ยสี่ห้าหลังบ่มีให้ดับสักคนตอนนี้คืออันบนน่ะ เพราะว่าอันหลุมนี่มันหันชัดอันหลุมนี่คือมันเขาบ่ฮู้จักมันไง บ่เดินไงแต่มันก็พอบ่ฮู้แต่ว่าสายมันรุดหรือบ่รุดเนาะ พอบ่ฮู้ถ้าช่างไฟบ่มาแก้ตรงนี้พอนะมันจะบ่หัน ดีกับมันมีสตางค์คืนนะ
ก็มีไผก็บ่จ้างมันนะ
เขามามาขยับสายนี่ต่อให้แน่นๆปุ๊บกับไฟก็มาเลย
อ่าเพราะในบ้านทำไม่ได้แปลงไฟอย่างสักอย่างอะ
จากความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากที่มีมิจฉาชีพเข้ามาขยับสายไฟ ที่ตรงมิเตอร์ทำให้ไฟในบ้านระบบไฟในบ้าน เสีย ก็ ตอนนี้ประชาชน หลายหลังก็ไปแจ้งความเพื่อดำเนินคดี ก็แจ้งให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขอให้พี่น้องประชาชนทุกหลังคาเรือน แจ้งกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือว่าแจ้งองค์การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเพื่อเข้ามาตรวจสอบเพื่อความจะได้ ลด ความเสี่ยงที่จะ สูญเสียทรัพย์สินของท่าน ดังนั้นขอให้ท่านได้แจ้งองค์การไฟฟ้านะครับหรือว่าขอคำแนะนำจากกำนันผู้ใหญ่บ้าน ที่จะทำการแก้ไข ระบบไฟในบ้านเพราะเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ระหว่างการดำเนินการดำเนิน สอบสวนแล้วก็หาผู้ก่อเหตุเพื่อมาดำเนินคดีแต่คาดว่า สามารถจับกุมได้อย่างแน่นอนครับ ตอนนี้ที่เรารับแจ้งมา ประมาณเป็นสิบครับก็จะเป็นลักษณะที่แบบขยับสายไฟนะครับตรงมิเตอร์ไฟ
สายมิเตอร์
หน้าบ้านเพื่อให้ หลุดเส้นหนึ่ง นะครับเพื่อที่จะ ให้ระบบไฟในบ้านดับ